เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ สภาพดีราคาไม่แพงนะครับรถไม่เคยชน เกียร์ธรรมดาครับบอดี้เดิมๆบางๆ ใส่ล้อแม็กสไตล์ วี ไอ พี เลยนะครับมีชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตรอบคันเลย มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย หล่อๆนะครับสีสันสวยงามใสๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยสภาพดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูคันนี้ก่อนครับเป็นรถปี สองพันสาม นะครับปีไม่เก่ามากราคาไม่แพง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ รถสภาพดีไม่เคยชนครับ พิกัดดูรถอยู่บางแคนะครับแถวพระรามสองและก็บางแค ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ห้องเครื่องครับเดิมๆตามนี้เลยบอดี้ก็เดิมๆบางๆไม่มีรอยชนครับตะเข็บซอกหลืบเดิมๆหน้าเดิมท้ายเดิมครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ